สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ลูกควาย ไม่ค่อยอ้วนผิดสังเกต นี้เขาเกิดมาได้ประมาณเดือนเศษๆแล้วนะครับนะที่ ลุงก็ ไม่ได้เห็นเขา มีในเรื่องของ ตัวแย่งกินนมลูกเอ่อตัวแย่งกินนมเขานะครับนะที่ ทำให้ร่างกายนั้น เรียกว่า ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรครับ นี่คือปัญหาในเรื่องของควายฝูงใหญ่ ที่เราดูแลไม่ค่อยทั่วถึงครับเพราะว่า เราเห็นว่าเขา ก็เดินหน้าตาแจ่มใสดีแต่ไม่อ้วน ลุงก็ ข้องใจมานานแล้วว่าเอ๊ะควายตัวนี้อาจจะเจ็บป่วยหรือ อะไรเป็นอะไรกันแน่ ลุงบุญส่งเพิ่งมาทราบเมื่อวานนี้นะครับนะเพื่อ ที่จะ ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะอะไรแกจึง ไม่ค่อยอ้วนครับ นี่ลูก ควายอีกตัวหนึ่งซึ่งเกิดยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ เห็นไหมล่ะครับนะตัวเขาจะ อ่า เท่ากันและก็ร่างกายก็จะอ้วนกว่า นะครับ นี่ลุงบุญส่งก็พยายามแยกออกมานะครับนะไว้ ข้างนอกฝูง นะครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยไว้ในฝูงนั้น ก็จะทำให้ลูกควายนั้น ได้กินนมได้ไม่เขาเรียกว่าไม่เต็มที่ ทำให้ลูกควายนั้นแคะแกน นี่คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ ควายฝูง ย่อมประสบปัญหาในเรื่องของลูกควายไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรครับ นี่ก็เป็นปัญหาที่ลุงบุญส่งก็พยายามเผยแพร่ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานทุกคนที่เลี้ยงควาย ก็ต้อง คอยสังเกตครับ นี่ลูกเขาเกิดมาได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเล็กน้อยนะครับนะดูครับ การเจริญเติบโตของเขานั้นดีกว่าตัวที่ลุงบุญส่งให้เห็นมีปัญหานะครับนะในเรื่องของ การเขาเรียกว่าการได้รับนมไม่เต็มที่ก็เพราะว่าพี่ของเขา มาแย่งกินนมหมด นะครับนะ ก็กินได้ก็บางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเองทำให้ร่างกายนั้น แคะแกน นี่ลุงบุญส่งก็พยายามที่จะ กันออกมาไว้ข้างนอกแต่คอกก็ยังไม่เรียบร้อยครับเพราะว่าไม้ ที่ผุพังก็มากองไว้ว่าจะขนออกก็ยังขนไม่ ไม่หมดครับ เพราะว่างานรัดตัวมากลุงบุญส่งต้องดูแลควายกว่าร้อยตัว แต่ทำไมลุงบุญส่งจึง สงวนควายที่ มากขึ้นก็เพราะว่าราคาถูกยิ่งราคาถูกเท่าไหร่ลุงบุญส่งก็ต้องเพิ่มปริมาณควายมากขึ้น เพื่อที่จะให้พอกับ ค่าใช้จ่ายของลุงบุญส่ง นี่คือวิธีคิดที่ปฏิบัติในเรื่องของการแก้ปัญหาครับ ถ้าเราไม่ สังเกตหรือไม่ เขาเรียกว่าไม่สนใจปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องที่ว่าเล็กก็จะเป็นกลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หนี้สิน หรือในเรื่องของการปฏิบัตินะครับนาเพื่อ ฝึกหัดดัดตนของตัวเองถ้าเราไม่แก้ ก็จะ เพิ่มในเรื่องของ ปัญหามากขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าเราแก้ตั้งแต่ แรก เรื่องภาระเรื่องหนี้สินก็จะไม่ เหลือล้นพ้นตัวนะครับหรือมีหนี้สิน ที่จะแก้ยากขึ้นครับเพราะว่าการแก้ปัญหานั้นเราก็ต้อง แก้ทางจุดเล็กๆก่อน อ่าที่มัน ทำแล้วก็ จะไม่หนัก กว่าที่เราปล่อยให้สะสมแล้วก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็เป็นปัญหาในเรื่องของกับลูกชายอยู่เพราะว่า ลูกชายนั้น ก็จะให้พ่อนั้น ขายอย่างเดียวครับ ขายทิ้งขายขว้าง ก็ลองคิดครับ ถ้าขายนั้นถ้าไม่เป็นหนี้เขา มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเป็นหนี้นั้นท่านก็ลองคิด แล้วจะเอาผลผลิตตรงไหน เข้ามาในเรื่องของเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าดอกเบี้ยค่าเงินต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ลูกชายแกไม่ได้คิดครับ เพราะคิดไม่เขาเรียกว่า ไม่รอบคอบนั่นเอง นี่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง ทำให้เห็นเขาดูว่าที่ลุงบุญส่ง ทำนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า คร่ำครึหรือ หรือทำแบบอ่าไม่เขาเรียกว่า ไม่ตรงจุดปัญหา แต่นี่นะครับนะตรงจุดปัญหาที่สุดที่ลุงบุญส่งได้ ควบคุมตัวเองและควบคุมในเรื่องของ เรื่องของภาระหนี้สิน เราต้อง เข้าใจก่อนว่าไอ้ดอกเบี้ยนี้ มันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีวันวันหุบหรือไม่มีวันยุบครับ มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอกพูนขึ้นเรื่อยๆจาก เป็นดอกก็เป็นต้น อ่าเป็นต้นก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆหนักเข้าหนักเข้าก็ ไม่มีกำลังที่จะ ชดใช้เขา มันก็เกิดในเรื่องของ ความทุกข์นะครับ ที่เรา ไม่แก้ตั้งแต่จุดเล็กๆ จึงทำให้เป็นเรื่องใหญ่และทำให้เรานั้นทุกข์อยู่ตลอดไปก็คือภาระเรื่องหนี้สินครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ